5 ไร่อ๋อ5 ไร่ก็ได้20 ตันนี่ก็บ่ได้ธรรมดาตัวนี้ นี่สุดยอดครับแตงโม ปลูกฤดูฝน แดงครับ เป็นผลผลิตในฤดูฝน ลูกโตๆสวยๆ สุดยอดเลยครับ ประสบการณ์ในการปลูกบักโม่ตา
ครับ
พอไงจะได้ไปได้แล้ว
อายุ 55
อายุ ปลูกบักโม่มาจากปี
ห่วย จักปีแล้วเหรอ มันจนลืมหลังเลย
20 30 ถ้าเป็นเบา
ต่อ 20กว่าปีขึ้น
ปาตัว ประสบการณ์ปลูกบักโม่
ก็เรียนผิดเรียนถูกมากอะเริ่มประสบผลสำเร็จ
จน
ช่วงมาเฮ็ดน้ำหยศนี่แหละ
อ๋ออันนี้คือเฮ็ดระบบน้ำหยดเอาปะเนี่ย
ครับน้ำ
ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูแตงโมในช่วงเดือนมิถุนา หน้าฝนครับยังมีลูก เป็นไงโอ้หน้าฝนปลูกยากป่ะตา
ก็หน้าฝนนี่ก็คือเป็นอุปสรรคคือฝนคันฝนมาดีมันก็
ฝน โอ้ยข่าวทา
เอายากแน่
อันนี้เพิ่นขายโลละ
5 บาท
5 บาท 5 บาทนะครับรวม 5 บาทเนาะ
จ้า 5บาทจ้าถ้าคัดหน่วยใหญ่ 6 บาท
ขึ้น ครับ อ๋อถ้าคัดไซส์ก็6
ถ้าคัดไส้ก็ 6 บาท
จ้าจ้า
บาท
ตั้งแต่3 โลขึ้นไป6 บาท
ถ้าใครอยากได้แถววาริชภูมิให้รีบมาอยู่ติดกับโรงเรียนวาริชวิทยา
จ้า
ตอนนี้นะครับเป็น
หลังโรงพยาบาล
หลังติดโรงพยาบาลรั้วโรงพยาบาลครับ มีแตงโมจำหน่ายแบบลูกสวยๆนี่ครับเพิ่นขายโลละ5
จ้า
บาท นะมาปะ
จ้าจ้า
เป็นโลละ5 บาทครับนี่ ถ้าแบบคัดโลละ6แต่ว่าโดยส่วนมากผมคิดว่าไม่ได้คัด
จ้า โพแล้ว
เพิ่นยกเลยโอ้งามครับบักโม่เพิ่น
โพแล้ว
เอาหกคะแนนออกไป
เนี่ย บักมะขนาดบักโม่ย่ำฝนได้นี่
ครับโม่ยังฝุ่นครับมัน
โอ้ตาย ระวังระวัง
จากบ่ไปเฮ็ดหยังมัน
พูดบักโม่
ถ้าหน้าฝนมัน
ปลูกยากป่ะตา
ไปเฮ็ดหยังมา
กะหน้าฝนนี่ก็ยากคือ ถ้ามันยากก็คือน้ำฝนถ้าเขาเฮ็ดง่ายอยู่ธรรมดามันน่ะ
ขาดเพราะ
ถ้าฝนดีนี่ก็
ครับ
อยากเฮ็ดยากจังหน่อย
โอ้นะ
ต้องได้ระวัง
คันฝนดีมัน
มันเป็นเชื้อโรคเชื้อโรค
จะเปื่อย อ๋อมันจะเป็นเชื้อโรค
เชื้อโรคเขาไว้เพราะว่ามันไว้ต่อแสง
ครับ ครับ
ถ้าเป็นครึมๆเนี่ยก็ยากๆอยู่
อ๋อ แต่ว่า มื้อนี้ก็เลยสงสัยว่าโอ้บักโม่ยามฝนก็ยังปลูกได้พันฝนบ่ดีได้เลยบ่ตา
ครับ ครับปีนี้คือมันอาการมันแรงเนี่ยจังหน่อยนะฝนมันก็แรงเนี่ยมันบ่ล่ะ
ครับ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 อ๋อ
ก็คือมันก็เป็นอันว่าส่วนกับว่าง่ายละก็ยังยากอยู่
ครับ ครับ บักโม่พันธุ์หยังตา
อันนี้มัน
สายพันธุ์มันน่ะ
กินนารีบ่กินนารีล่ะ
ฮะ อ๋อจินนารี อ๋อ
นี่บ่
เอานะครับเบิ่งบรรยากาศเพิ่นเรียกปลูกบักโม่ ปลูกบักโม่ขายยามฝนอ๋อข่าวท่าเว้ย โดยทั่วไปเนี่ยผมเคยไปทำคลิปแตงโมอยู่แถววาริชภูมิฝั่งนู้นบ้านคนละที่เขาจะปลูกก่อนทำนานี่ แต่วันนี้มาดูครับชมแตงโมในฤดูฝน แต่ฤดูฝนเพราะพื้นที่ตรงนี้มันจะเราต้องดูพื้นที่ด้วย
ครับถึงบางพื้นที่
แม่นป่ะตา
ถ้าที่ลุ่มแล้วก็บ่ได้เลย
เอ
ลุ่มนาฝน
อต้องดูพื้นที่ให้มันเป็นที่ราบสูง
ราบสูงแน่
เป็นที่ราบสูงก็ปลูกได้ นี่คือ เพิ่นจำหน่ายก็คือ โลละ5 บาทครับนี่ครับ โอ้หลายตันอยู่เพิ่นใดเพิ่นว่า กะว่าผลผลิตได้หลายจักตันตาประมาณ
10 20
ประมาณ20 ตันนี่นะครับ
20 ตันคูณ5ครับลองดูประมาณนั้นค่าประมาณก็
ประมาณนั้นแหละ
ถ้าหน้าฝนก็มีรายได้เพิ่มเข้ามาแต่พื้นที่การปลูก
เพราะว่า
ก็ เป็นพันธุ์กินนารี
เขาปลูกนาฝนมันก็โรคมันก็หน่อยลง
อ๋อ
ถ้ามันแดด ถ้าหน้าแล้งเนี่ยโรคมันหลาย
แม่นบ่
มันอากาศมันพัดตลอดนะ
เออขอทาเป็นเทคนิคด้วยนี่
มันจะมาน้ำอากาศ
แม่นบ่
ประเภทโรค
พูดถึงแตงโมมันมีอันนี้โรคหลายด้วยเนาะ
หลายโอ้ยหลาย
นาตีนเจ้านี่ก็พอแล้วเนาะ
ฝนดีก็เป็นโรค
ครับ
แรงแรงหลายก็เป็นโรค
ว่าผมกวนตาย่ามมันเพิ่นหาเอาเบิ่งไปนำครับเบิ่งบรรยากาศเบิ่งบักแตงโมครับเบิ่ง แตงโมดูบรรยากาศแตงโม นั่นแหละครับบักแตงโมย่ำฝนนี่ผู้ดัตะวันหน่วยใหญ่ๆ อันจิตรีเป็นไงอ้าย
ปัญหามันก็มีอยู่นิดหน่อย
ปัญหาเรื่องแมงบ่
ครับเพราะว่า มันก็ คือมั่งปลามันแล้วก็ปลูกรถนะมันก็เลยอยากมีเสียดินมีอันนั้นอยู่ครับ
โอ้เฮาก็ต้องเบิ่งเนาะ
ครับ
ตะวันหน่วยงาม
ไถปลามันถิ่มคักนี่ปลูก
ปลามันปลูกพอไถปลามันออกแล้วเขาก็ซัดลงเลย
ครับ
ปลูกจักเดือนประมาณจักเดือนเนาะอ้าย
บ่โดนเลยเหรอครับ
50 60มื้อนี่บ่
ถามดูหมีผู้เคยปลูก
ประสบการณ์ได้ อ๋อ75มื้อ อ๋อนี่เบิ่งบักโม่ครับ75มื้อนี่ก็คือได้การเลย
ไปหุ่นไปทั้งนาหุ่น
เออ
เฮ็ดกองใหญ่หลาย
ปัญหายามนี้ก็คือกระแตกับหนู
ครับมองได้มันมีก็จังซี่เหรอครับมองได้บ่มีก็บ่มีปัญหา
แม่นบ่ อันนี้สายพันธุ์อีหยังไอ้กินตาลี กินตาลีปลูกง่ายมันบ่อ้าย มันสิเนื้อมันสิเป็นเนื้อแดงมันบ่
เนื้อแดง
บักโม่ ฟังพุ่นกันครับ เพราะว่าอยากให้เห็นผู้ใดบางคนที่คิดว่า ปลูกแตงโมหน้าฝนบ่ได้แต่ว่าต้องเบิ่งพื้นที่ พื้นที่นี่มันเป็นที่ราบเนาะมันว่า
มันก็จะเอาสูงไว้ก่อนน่ะ
ต้องสูงจะปลูกได้บางคนแบบว่าโอ้ยหน้าฝนจะไปปลูกไส มันเป็นที่ราบเนาะอ่ะเนาะ มันเป็นที่ราบมันก็เลยสามารถปลูกได้
ปีกายนี่ไปปลูก
ครับ
อ้างบันอุ้มไผ่ตาเลียนน่ะน้ำท่วมครับเจ้านี่แหละครับ
บ่
กองจูนพูนมิตรน้อยใหญ่ๆกว่านี้ครับ
บ่ได้ผลบ่
มันก็จะเสียหายแล้วครับน้ำมัน
น้ำท่วมที่
ครับ ที่มัน
มันกิ่งมาหากันแล้ว
ขึ้นอยู่กับที่ครับ
ครับครับ ประมาณนี้เนาะ สุดยอด
กองห้าวผู้เป็นการเสียหายไปสักมิตรน้อยใหญ่ๆเลยครับ
หน้าฝนนะไปปลูกนะ
ครับ
แต่ว่าตรงนี้มันเป็นที่ราบมันไหลน้ำไหลเนาะ
ครับนี่มันค่อยตัว
มีเทคนิคบ่าย เวลาปลูกหน้าฝนนี่
มีครับ
คิดจังได
คือการแทกร่องมันนะครับ
แทกร่อง
ครับ
เฮ็ดร่อง
ยกร่องนะครับต้องวางแผนกันละครับ
วางแผนการเฮ็ดร่อง
ครับ
เฮ็ดร่องดีๆเนาะ น้ำห้ามขังกันไป
ครับ
ในสวนกำลังเก็บอยู่น่ะ เป็นแต่กะสิแล้วอยู่ดอกมื้อนี้
ไปเบิ่งบรรยากาศในสวนตอนเพิ่นเก็บ
ครับ
พื้นที่จักไร่ตาที่เพิ่นปลูกนี่
โอ้ย อันนี้บ่จักเด้อนี่ สี่บ่ซุ้ม
เอามาจักไร่
ประมาณ 4 ไร่บ่
4 ไร่
ห้าบ่
ห้า
เออ
5 ไร่ 5 ไร่ อ๋อ 5 ไร่ก็ได้ 20 ตัน นี่ก็บ่ได้ธรรมดาตัวนี้
ฟ้าได้ตันนี่
ไม่เอา ยาย
อันนี้บ่เดียว
ยาย
มันสีเป็น
นี่เสี่ยเพิ่นครับ ตาเพิ่น นี่เก็บจังซี่เลยที่ตา
เก็บแล้วครับ
เทคนิคการปลูกในยามฝนนี่เป็นไงตา มียก เขาได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าว่ายกร่องหรือว่าจั่งซั้น
ต้องตีแปลงขึ้น เพราะว่ามันน้ำจะมันบวมมันสิเสีย เอาไว้ให้เพิ่นด้วย เอาวิน เอาวิน เอาไว้ให้มือกล้องเพิ่นด้วย
ก็คือยกร่องขึ้นเป็นเทคนิค
ตีแปลงขึ้น
ครับ
แล้วก็ปลูก เวลาเขาเอาหน่วย ยามฝนตกมามันสิเสียหลาย
อ๋อ
มันสิเน่านี่ คือตัวอย่างนี่
ใช่ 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 เบิ่งเนี่ย นี่
ตัวอย่างครับ
นี่ อันนี้คือมันเป็นไง อ๋อ มันเน่า
ครับ มันติดความชื้นแล้วมันสิเน่า
โอ้
ก็ต้องตีแปลงขึ้นให้มันสูงๆ เอาใส่ว่าไล่น้ำหนี ระบายน้ำได้ง่ายๆ เลย
บ่ ล่ะ นี่มันเน่านี่เนาะ
ครับ
ก็คือเป็นปัญหาแล้วนี่
ครับ ปัญหามันอันนี้
แล้วเฮา
ทิ่มเกือบครึ่งต่อครึ่งพุ้น
บ่ เฮาก็แก้ไขไป
ครับ ครับ ก็ลองพยายามตีแปลงให้มันได้ เขาเอิ้นตีแปลงครับ
เขาเอิ้นตีแปลง
ครับ
ยกร่องตีแปลงให้มันลึกบ่ตา
ตีแปลงให้มันสูง บ่อนเฮาสิปลูกผักยางน่ะ
อ๋อ
ปลูก
บาดนี้น้ำมันก็สิไหลลวงลงมาตั้งหม่องร่อง
น้ำไหลลงแล้วมันสิระบายออกได้
เออ เป็นเทคนิค ปุ๋ยตาเป็นไง สูตรใดที่มันเด็ด
ผมใช้ยาลาครับ
ยาลา บอกโลดยี่ห้อยาลา ยาลาสูตรใด
13 13 21 เอาหน่วย
เอาหน่วยตอนแรก ตอนแรกเริ่มต้นอะ
เริ่มเอาหน่วย
ครับ
เริ่มต้นนี่สูตร 15
เริ่มต้นสูตร 15
ครับ รองพื้นนี่สูตร 15 มายืดเถาบำรุงผลนี่ ครับ กระตุ้น
ครับ
เฮาใส่ 16 สามโต ของยาลา เวลาเอาหน่วย ผมใส่ 13 21
นั่นเป็นเทคนิค แล้วใส่ตอนเก็บผลผลิตจักมื้อจังได้เก็บเทื่อหนึ่ง
มันจะเป็นชุดเดียวนะ
ครับ
แต่ว่ามันจะเป็นรูดเลย คือผม
60 มื้อบ่ เก็บประมาณนั้นบ่ จังเก็บผลผลิตได้
เริ่มปลูกอายุมันนี่ไม่เกิน 65 วัน
นะ
แต่จริงๆ น่ะ ถ้าบ่ติดหนาวมันก็ติดได้ตามกำหนดเป๊ะนี่
ครับ
อายุแตงที่เก็บได้นี่ ถ้าเขาได้ติดลูกแล้วนี่
ครับ
ให้ปุ๋ยแล้ว มันสิ 25 วันถ้าติดฮอนนี่
ครับ
25 วันนี่เริ่มตัดได้ แล้วผมสิบ่ใส่สีซอย สร้างเนื้อ สร้างหยัง ผมสิปล่อยเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
คือผมประกันได้อะนะ
นี่ประสบการณ์ในการปลูกบักโม่ตา
ครับ
พ่อใหญ่จะได้ไปได้แล้ว
อายุ 55
อายุ ปลูกบักโมมาจักปี
ห่วย จักปีแล้วเหรอ
<laughs>
มันจนลืมหลังเลย
20 30 ถ้าเป็นเบา
20 กว่าปีขึ้น
ปาดตัว ประสบการณ์
ก็เรียนผิดเรียนถูกมากอะ เริ่มประสบผลสำเร็จช่วงมาเฮ็ดน้ำหยดนี่แหละ
อ๋อ อันนี้คือเฮ็ดระบบน้ำหยดเอาบ่นี่
ครับ น้ำหยด ผมน้ำพุ่งผมบ่เป็น
ครับ
แต่ก่อนผมปลูกน้ำร่อง แล้วก็มาใส่น้ำหยด ผมไปเฮียนมาจากอาจารย์อยู่เจริญศิลป์
ครับ สุดยอดเลย
เขาระดับมวยเงินล้าน
เออ ที่เพิ่นปลูกบักโมมานี่
ครับ เขาพร้อมทุกอย่างกว่าเฮาล่ะ รถ พีไลเนอร์
ครับ
สีส้ม บ้านเขาก็สร้างได้ล่ะ
โอ้ เป็นของเขาหมดเลย เอาตามมาเบิ่งบักโมเนี่ย มันหน่วยมันใหญ่นะ มาใหญ่ มาใหญ่ มาเบิ่งพี่ อันนี้ว่าบักโมให้เจ้าของพร้อมตัวนี้ นี่คือ โอ้ เป็นสายพันธุ์ มันสายพันธุ์หยังครับ
ครับ 188 ครับตัวนี้
188 ของกินนารีบ่
กินนารีครับ
เมล็ดพันธุ์ของอีหยัง
ของหยังก็
ศรแดงบ่
ต้นกล้า
อ๋อ ต้นกล้า บ่แม่นศรแดง แต่บางคนเขา นี่เบิ่งหน่วยมันแหน่ โอ้ย คักอีหลีเพิ่นว่า มันละหน่วยงามเนาะ
ผมมักทรงมัน
ทรงบ่
ครับ
ทรงมันสิสวย
ทรงมันสิรีงาม
เห็นเขาเจ้าขายอยู่เทิงพุ้น เขาเจ้าว่าโลละ 5 บาท
ครับ
ตาม ที่นี่คันรวมอะ ประมาณนั้นแม่นบ่
ผมก็ขาย 5 บาทรวม
อู้ หน่วยงามแท้ สุดยอดเลย นี่คือโอเคบ่ สมบูรณ์บ่
ครับ นี่มันได้ 80 เปอร์เซ็นต์ครับ
บ่
มันยังบ่ฮอด 100
อ๋อ
ตามมาตรฐาน ถ้าแตง 100 เปอร์เซ็นต์นี่มันสิได้ไร่หนึ่งประมาณจัก 5 ตันบ่ได้
บ่
นี่ผมเฮ็ดได้แค่ไร่ละ 3 ตัน 3 ตันบ่เกิน
บ่
4 ตัน
แต่ว่าผลผลิตก็ถือว่าโอเคอยู่
ยามมันฟุก ยามมันฟุกได้ราคาก็บ่ว่ากัน
นั่นแหละ เพราะว่าผมสงสัยว่าปลูกยามฝน เอ้า เพิ่นคือปลูกได้ เพิ่นคือเฮ็ดได้ แต่ว่าส่วนทั่วไปมันเฮ็ดก่อนนานี่เนาะ ก่อนเฮ็ดนาเนาะ
มันเขาเอิ้นต้นฝนครับ
บ่
เดี๋ยวนี้
ต้นฝน
เขาเอิ้น
อันนี้มัน ต้นฝน ผมว่ามันกลางฝน มันฝนเร่งได้ในช่วงมิถุนานี่
เพราะ
กรกฎา
เฮาจะลงเมษา ผมเคยเฮ็ดได้นี่ เฮ็ดได้คักๆนี่ ผมลง 13 เมษา
ครับ
แต่นี่ผมลงช้า ผมลง 28 29 เมษา 13 เมษาได้ราคา
โอ้ เป็นแนวทางเนาะเพราะว่าปลูกได้
ครับ
เรียนรู้ ผู้ใดอยากเรียนรู้นำพ่อใหญ่นี่ก็มาโลดเนาะ
มาโลดครับ
มีเบอร์โทรศัพท์บ่ เบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดจำได้บ่
มีอยู่ครับ
เอาเบอร์หยังบอกผมหน่อย
098
ครับ
235
ครับ
1381
ชื่อว่า
ตู้พิษ
ตู้พิษอยู่บ้านไหนฮะ
ปะโหลครับ
บ้านปะโหลเออ
ครับ
เป็นผู้เชี่ยวชาญในการปลูกบักโม่ได้นี่ ครับ สุดยอดเลย
ติดต่อตู้ตุ้ยนี่ก็ได้นี่
ถ้าว่าคันมีบักโม่อยู่พื้นที่นี่ มื้อนี้นี่ วันที่ มื้อนี้วันที่ใดแล้ว 19 โอ้ 20
23
23 นี่ อยู่วาริชภูมิ ผู้ใดอยู่วาริชภูมิครับ นี่มาเอาบักโม่นำเพิ่นได้เลยนี่ จักหน่อยเบิดได้นี่ เพิ่นขายตันละประมาณ 5,000
ครับ
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
สุดยอด
คัดรวม
คัดรวม อ่ะ เอา ขอบคุณหลายๆไงขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับ
ครับ เอาให้คู่หนึ่งค่า
สุดยอด ครับ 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 วันนี้ก็เนี่ยครับ มาชมแตงโมฤดูฝนครับ ยังเป็นลูกสุดยอดเลย ก็อย่าลืมกดติดตามครับ ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ การปลูกแตงโมฤดูฝน มีเทคนิคดีๆ จากคุณลุง ก็ถ้าใครสนใจลองปลูกก็ลองปลูกดู แล้วก็ปรึกษาหารือได้ครับ ผู้เชี่ยวชาญการปลูกแตงโมสุดยอด อย่าลืมกดติดตามครับ สวัสดีครับ